ตัวนี้นะฮะอันนี้บอกทุกท่านเลยเรื่องของการ ลิงก์เนี่ยเพราะว่าทางคุณปวีณวรรณทางนักข่าวช่อง3เนี่ยก็คือ ไม่ เหมือนกับว่าเธอทางเธอก็ระวังแล้วนะครับระวังในการ อัปเดตลิงก์แต่ว่ากลายเป็นว่าที่น่าแปลกใจคือเป็นข้อมูลจากกรมที่ดินนะครับซึ่งบอกว่าขออนุญาตให้อัปเดตข้อมูลนะครับคือผมเนี่ยโชคดีอย่างพี่ตาเพราะว่าผมเนี่ยได้ลิงก์เหมือนกันแต่ว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยเป็นโทรศัพท์ ประเทศไทยที่ผมเก็บเอาไว้ที่บ้านแต่ว่าโทรศัพท์ประเทศไทยที่ใช้ของ True เนี่ยมันจะมีระบบที่ว่าถ้าใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถจะโทรจากที่ไหนก็ได้เหมือนโทรศัพท์นะครับแต่ว่าเวลาที่ลิงก์เข้ามาเวลาที่ call center โทรเข้ามาเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าเป็นเบอร์ call center นะครับเขาก็บอกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าอะไรนะ เป็นจำไม่ได้ว่ามีพัสดุมุกเดิมๆนะครับบอกว่าคุณไปผมบอกว่าผมอยู่ต่างประเทศนะครับเขาก็บอกว่าอ๋อสงสัยมีคนส่งผิดแต่ผมหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบของการลิงก์ครับทุกคนระวังนิดนึงนะครับว่า อันดับแรกนะครับผมสอนอันหนึ่งพี่ตาอันนี้ผมมีจังหวะสอนอันหนึ่งนะครับคืออันแรกเขาเรียกว่า phishing email P H I S I N G phishing email นะครับหรือว่า phishing ข้อมูลก็คือการที่เราได้รับ อะไรก็ตามที่แปลกๆนะฮะแปลกๆเดี๋ยวนี้มันจะแปลกมากคืออย่างเช่นอีเมลส่งเข้ามาบอกคุณ ขอเชิญทำนู่นขอเชิญทำนี่อันนี้น่าสนใจอันดับแรกนะครับให้เช็คก่อนนะครับให้เช็คก่อนว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็น HTTP แล้วมี S หรือเปล่านะฮะถ้ามี S เนี่ยค่อนข้างจะ security สูงอันดับที่2นะครับถ้าเกิดในลิงก์เนี่ยเราเห็นคำว่า BITS นะครับพวกนี้ aware ไว้ก่อนอย่าเพิ่งคลิก นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นคลิกที่มาจากโทรศัพท์ยังพอไหวแต่อะไรก็ตามที่เข้ามาทางไลน์นะครับ อย่าคลิกเด็ดขาดอะไรก็ตามนะผมแนะนำเลยอะไรก็ตามที่ถ้าเกิดส่งมาทางไลน์ขอเป็นเพื่อนทางไลน์แล้วส่งแอปพลิเคชันให้คลิกทางไลน์นะหรือทาง WhatsApp ไม่ต้องรับเด็ดขาดครับเพราะนั่นนะมีความเสี่ยงสูงว่าจะนั่นคือการ scam ครับ
อืมดีค่ะดีค่ะมีหลักตรงนี้นะเพราะว่า ที่เต้าฟังจากปวีณมัยเขาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่า เขาเริ่มมาจากโทรศัพท์ก่อนใช่ป่ะก็เหมือน call center ทั่วไปโทรศัพท์มาพอเขารับสายเขาก็พูดถึงเรื่องของนี่แหละค่ะเรื่องของการอัปเดตข้อมูลที่ดินแล้วก็บอกละเอียดเลยว่าที่ดินโฉนดเลขที่เท่าไหร่ที่ดินอะไรคือเป็นข้อมูลของคุณตาลเขาเองเลยอะเขาก็เลยทำให้เขาเชื่อเสร็จแล้วเขาก็จะให้ add ไลน์กันนี่แบบที่คุณปุ๊บอกเลย add ไลน์กันเสร็จพอ add ไลน์ปุ๊บ ก็จะให้เปิดแอปพลิเคชันใช่ไหมคะก็จะให้ เปิดแอปพลิเคชันแล้วก็ทีแรกเนี่ยตาลเขาก็บอกว่าเขาจะไปเปิดแอปพลิเคชันในคอมเขาคนที่โทรมา call center เนี่ยก็คล้ายๆกับแบบบอกว่าอย่าไปเปิดในคอมเลยให้เปิดในมือถือแต่ก็เลยคิดว่าเพราะในมือถือส่วนใหญ่มันก็จะมีข้อมูลเรื่องของแอปพลิเคชันธนาคารแอปโอนเงินแอปบัตรเครดิตอะไรอยู่แล้วนะคะมันก็คงจะดูข้อมูลได้ถ้าไปเปิดในคอมเนี่ยไอ้มิจฉาชีพพวกนี้มันก็ดูข้อมูลไม่ได้ก็พูดกันอยู่นานแต่ตอนเนี้ยใครส่งลิงก์อะไรมาให้นะขออภัยค่ะตะไม่อ่านเลยค่ะตะไม่คลิกเข้าไปอ่านเลยค่ะ เมื่อวานก็มีอันหนึ่งนะส่งเข้ามาทางข้อความ SMS บอกว่าส่งมาจาก Flash ค่ะ Flash Express บอกว่าพัสดุของคุณเสียหายคุณต้องกดเข้าไปเพื่อที่จะเคลมอันนี้แต่ก็เอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าอะไรเงี้ยคือเขาว่าจะหลอกให้เราเข้าไปกดเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ได้เคลมได้เงินคืนอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นคนที่โลภอยากได้เงินอยากได้ผลประโยชน์เราก็จะนี่แหละค่ะเสียรู้พวกมิจฉาชีพมันเนาะ
พี่ตั๊กครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อวานเนี่ยพี่ตั๊ก
ค่ะ
หนึ่งห้ามโลภสองต้องมีสติ สติต้องมีก่อนถ้าไม่มีสติแย่เลยนะฮะแล้วถ้าโลภไปเสร็จเนี่ยผมก็เจอเนี่ยเมื่อ2 วันโทรมา บอกชื่อนามสกุลถูกต้องบอกเบอร์โทรศัพท์ถูกต้อง บอกคุณส่งพัสดุจาก สุรินทร์ไปอะไรหาดใหญ่ พัสดุคุณเสียหายอย่างนู้นอย่างนี้ผมบอกผมไม่เคยส่ง แล้วผมก็วางสายเลยผมไม่ต่อความยาวสาวความยืด นะครับเยอะมากพี่ตะลิงก์มาท่านได้รับอนุมัติ เงินจากแบงค์ท่านเป็นลูกค้าที่ดีท่านบินไทยไลออนแอร์บ่อยมากเรามีตั๋วฟรีให้ท่านส่งลิงก์เข้ามาอะไรเงี้ย ห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะครับส่งไม่ได้เลยกดเลยไม่ได้เลยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวครับพี่ตาครับ
แล้วอย่างกรณีของน้องตาลเนี่ยหลายคนก็ทราบอยู่แล้ว จริงๆเงินน้องตาลไม่ได้มีเป็นล้านขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันถูกทะลวงถูกเจาะข้อมูลจากแอปพลิเคชันของบัตรเครดิตที่อยู่ในมือถืออะค่ะ แล้วก็เขาก็กลายเป็นว่าเป็นรูดบัตรเงินสดมา แล้วก็โอนบัตรเงินสดเข้าบัญชีธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ